เราก็เอ๊ะว่าคนมองเราคิดว่าเราสวย ที่แท้ฝ้าเต็มหน้าเลย ทาเช้าทาเย็นทากลางวันมันไม่หาย ยิ่งทำยิ่งเป็น คือตอนนี้ผิวเนี่ยเรารู้สึกว่าเหมือนเราประมาณ สามสิบอะสวัสดีค่ะ คุณแม่มากกี้นะคะ คือที่เนี่ยเขาติดต่อคุณแม่มา เขาบอกว่าให้คุณแม่เนี่ยมา ย้อนผิว สิบ ปี ในระยะเวลา สาม เดือน ปัญหาของคุณแม่คือฝ้า ซึ่งคุณแม่รักษามานานแล้ว เวลาไปงานเนี่ยช่างแต่งหน้าเนี่ยเก่งแค่ไหนก็ปิดอันนี้ให้คุณแม่ไม่ได้ ตอนแรกก็ดีอะเวลาไปถึงงานใช่ไหมคะ เดินไปเดินมา มันเห็นแต่ฝ้า เราก็เอ๊ะว่าคนมองเราคิดว่าเราสวย ที่แท้ฝ้าเต็มหน้าเลย เขาก็เลยบอกว่าให้คุณแม่เนี่ยมาที่เอเมดพระรามเก้าจะมีคุณหมอแนะนำคุณแม่เป็นผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่ง ชื่อว่าผลิตภัณฑ์ cosmelan ตอนแรกคุณแม่ตกใจ cosmelan เราไปสเปนเราเจอตลอดเลยทำไมเราไม่เคยนึกใช้ตัวนี้เลย แล้วก็ตอนนี้ที่ไทยเอาเข้ามาแล้ว แล้วเราลองมาดูกันว่า สาม เดือนหน้าคุณแม่จะเป็นยังไง ไปเจอคุณหมอกันเลยนะคะ คุณแม่มีปัญหาคือเรื่องฝ้าที่มันทำให้คุณแม่ไม่มั่นใจเลย เวลาคุณแม่ออกงาน ดูกระจกยังไม่มั่นใจตัวเอง <laughs> เอางี้ดีกว่า คุณแม่ก็รักษามาหลายที่นะ ไปมาทุกที่แล้วเอางี้ดีกว่า ในประเทศไทยร้านไหนคุณแม่ไม่เคยไปถามมา มีทั้งฉีดยาเข้า มีทั้งให้ครีมทา ทาเช้าทาเย็นทากลางวัน มันไม่หาย <laughs> ต้องบอกเลยว่ามันไม่หาย ยิ่งทำยิ่งเป็น คุณแม่รู้จัก cosmelan มานานแล้วแต่ไม่รู้ว่ามันรักษาฝ้า นี่คือจริงๆ คือเราอยู่ที่สเปนมานานแล้ว cosmelan เนี่ยมันเป็นแบรนด์ที่มันเป็น global คือมันมีมา สามสิบ ปีแล้ว ที่สำคัญนะ ถ้าสมมุติว่าคนอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยจะมากรุงเทพมันก็ลำบากใช่ไหมเราสามารถซื้อออนไลน์ มีบริการที่น่าประทับใจมาก และก็ยังมีผู้เชี่ยวชาญจากทางแบรนด์เนี่ยคอยดูแลให้ นี่ไงล่ะ หน้าสดของคุณแม่ เป็นยังไง ทึ่งไหมสองข้าง เดี๋ยวไปเจอคุณหมอ
แม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณหมอ สวัสดีค่ะ
งั้นขออนุญาตหมอสแกนดูปัญหาสภาพผิวคุณแม่นิดนึงนะครับผมคือเครื่องนี้จะดูได้หมดเลยทั้งริ้วรอยกระฝ้ารูขุมขนอะไรพวกนี้จะเห็นได้ว่าตรงลบเนี่ยก็คือดูเด็กกว่าอายุ
ได้ค่ะ
ส่วนแดงๆบวกนี่ก็อาจจะมากกว่าอายุนิดนึง ส่วนอีกอันนึงก็คือโทนสีผิวอาจจะเข้มกว่าปกตินิดนึง รูขุมขนตรงแดงๆก็คือจะมีปัญหานิดนึงของคุณแม่มีสองบริเวณ
ค่ะ แล้วก็อันนี้เนี่ยเราจะรักษาด้วยอะไรคะ พวกริ้วรอยพวกนี้คุณหมอ
รูขุมขนเนี่ยแนะนำคอร์สสองจะช่วยรูขุมขนได้ด้วยนะครับ
อ๋อไอตัวที่จะทำฝ้าเนี่ยช่วยรูขุมขนให้คุณแม่ได้ด้วย
ช่วยได้ครับคือจะช่วยรูขุมขนแล้วก็ช่วยพวก fine line ริ้วรอยตื้นๆได้ด้วยเหมือนกันมาดูความชุ่มชื้นบ้างถือว่าเยอะ
ถือว่าดีนะคะค่ะ
เยอะจุดด่างดำข้างขวาเท่าที่หมอสังเกตก็จะเข้มกว่าข้างซ้ายแล้วก็อาจจะมีตรงหางตานิดนึงแล้วก็มาดูจุดดำจาก ยู วี จะมีสองข้างเม็ดสีสองข้างตรงนี้โทนสีผิวตรงบริเวณใต้ตาอาจจะเข้มกว่าปกตินิดนึงความมันพวกสิวอุดตันตรงนี้นะครับที่มันมีปัญหาของคุณแม่เดี๋ยวหมอขออธิบายลักษณะของฝ้าให้คุณแม่นิดนึงนะครับฝ้าเนี่ยมันมีสามเกรดด้วยกันแบบแรกก็คือฝ้าเกรดที่ตื้นสองคือฝ้าลึกสามคือฝ้าผสมคอมไบกันระหว่างตื้นกับลึกซึ่งแต่ละเกรดเนี่ยจะมีการรักษา
อ่าตรงนี้นะคะค่ะ ใช่ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
ค่อนข้างที่แตกต่างกัน ลักษณะฝ้าของคุณแม่จะเป็นแบบผสมมีทั้งตื้นทั้งลึก ตื้นสีจะค่อนข้างเข้มกว่า ลึกเนี่ยพอมันลึกปุ๊บสีจะเทาๆ
อ๋อ
ออกเทาๆนิดนึง ผสมก็คือมีสองสีผสมกัน ซึ่งของคุณแม่ที่ใช้ก็จะประกอบด้วย cosmelan สอง แล้วก็มิลาริคอเวอรี่ตัวนี้กันการอักเสบของผิว
อ๋อ
แล้วก็ทำให้ผิวชุ่มชื้น ตัวนี้ให้คุณแม่ทาเช้าเย็นนะครับแล้วก็พักไว้
ค่ะค่ะ
สิบถึงสิบห้า นาที เสร็จแล้วก็ตามด้วยตัวนี้มิลาริคอเวอรี่
ค่ะ ตัวนี้นี่ทาเฉพาะแค่ที่เราเป็นฝ้าหรือว่าทาทั่วใบหน้าเลยคะคุณหมอ
ให้คุณแม่ทาบางๆทั่วหน้าได้เลยครับ
ทั่วหน้าเลยนะคะแล้วหลังจากนั้นก็ทาครีมกันแดด
กันแดดสีมันจะเป็นสีเบจ
ว้าว มันคล้ายไอ้นี่เลยอ่ะมันเป็นรองพื้นให้คุณแม่ได้เลย
ผลข้างเคียงอาจจะมีหน้าแห้งหรือแดงได้บ้างเลย อาจจะมีลอกได้นะครับ
ค่ะ
แต่ระหว่างนั้นเว้นเลเซอร์หน้าก่อน ตัว cosmelan สอง ประสิทธิภาพของมันก็คือลดการทำงานของเม็ดสีผลัดเซลล์ผิวในชั้นลึก แล้วก็หยุดการสร้างเม็ดสีด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวหมอจะให้ผลิตภัณฑ์ตัว cosmelan Home Pack คุณแม่ไปนะครับ ให้ไปลองใช้แล้วก็อีกเดือนหนึ่งขออนุญาตมา follow up ผล เม็ดสีต่างๆที่รักษาไปนะครับ
ได้ค่ะ ผลการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันไม่ใช่ใช้ครั้งเดียวแล้วมันดีขึ้นเลยดีขึ้นในแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ คือมันดีขึ้นทุกวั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 นในแต่ละวันแต่ว่าเวลาที่ลอกเนี่ยมันไม่ใช่ลอกน่าเกลียดอ่ะมันเป็นลอกเหมือนการผลัดเซลล์ผิวที่มันตายอ่ะแล้วมันออกไปไปนั่งทานข้าวกับเพื่อนๆเพื่อนๆก็จะบอกเธอไม่ได้แต่งหน้าเลยเหรอบอกใช่ฉันไม่ได้แต่งหน้าเลยฉันแค่ใช้ครีมตัวนี้ตัวเดียวทุกคนบอกมัน Amazing มากเพราะว่าหน้าแม่ใส
โอ้ความชุ่มชื้นคราวนี้คุณแม่ดีมากเลยเนาะเพิ่มขึ้นเลยนะหนึ่งเดือนจากเดิมของเราอยู่ที่
ดีมากเลยใช่ไหมคะ
หกสิบเจ็ดก็ครั้งนี้เป็น
หกสิบเจ็ดค่ะ
แปดสิบสี่ ครั้งแรกเนี่ยมันจะมีเรื่องปัญหาคือตัวริ้วรอยนะกับโทนสีผิวที่ไม่สม่ำเสมอของเราของเรามีรอยแดงกับรอยที่เป็นตัวจุดด่างดำนิดนึงก็หลังใช้ตัว
ค่ะใช่
Mesoestetic ไปเดือนหนึ่งผิวหน้าของเราก็คือดีขึ้นเลยนะตัวริ้วรอยก็คือดีขึ้นนะครับรูขุมขนก็คือกระชับขึ้นแล้วก็ความยืดหยุ่นที่สูงขึ้นพวกจุดด่างดำก็คือได้แบบเกือบเต็มร้อยเลยนะตอนนั้นมันก็จะอยู่แถวๆสี่เนาะแต่คราวนี้ก็คือได้สิบสองคือหายไปเยอะขึ้นนะครับจุดด่างดำลดไปเยอะขึ้นจากคะแนนที่เพิ่มขึ้นจากตอนแรกมันประมาณ
ใช่ ค่ะ ใช่
แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเพิ่มเป็น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยข้างแก้มนะที่ตอนแรกเรามีรอยดำเนาะกับรอยแดงจางลงไปเลยนะเนี่ยเหลือแค่เป็นจุดแดงๆนิดเดียวรอยดำที่คาดตรงกลางจมูกนะครับก็จะหายไปรองแก้มก็คือแบบว่าที่เคยลึกนะครับก็คือตื้นขึ้นเลยเนาะ
ใช่ ค่ะ ใช่มันตื้นขึ้นเลยผลลัพธ์ที่ได้อะคือมันเป็นอะไรที่
อืม
Amazing เราดีใจมากเลยนะ
ใช่ อืม
นี่จริงๆเลยดีใจดีใจที่สุดในชีวิตมันได้หน้าใหม่ได้ความเยาว์วัยกลับมา
อ๋อ อืม
ได้ความเป็นตัวของเราอ่ะความเป็นเหน่งกลับมา
อื มความมั่นใจอะนะ
ความมั่นใจแล้วเดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะว่าหกสิบวันหน้าของแม่เหน่งจะเป็นยังไง ตอนนี้สองเดือนกว่าแล้วเนี่ยนะคะ ผิวหน้าคุณแม่ก็ยังดีเหมือนเดิมนะ แต่ว่าคุณแม่เนี่ยไปต่างประเทศมาไปต่างประเทศมาแล้วมันร้อนมากอะลูกไปเดือนหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไปน้อยๆ อยู่กับแดด ตอนแรกกังวลมาก ยิ่งกังวลยิ่งเป็น เราก็ใช้ครีมของเราไปเรื่อยๆ เหมือนกับที่เราทำทุกวัน
รอบที่แล้ว แปดสิบสี่ รอบนี้ แปดสิบเอ็ด เอาที่เน้นๆก่อนก็คือพวกจุดด่างดำจากแสง ยู วี ถือว่าเท่าเดิมนะ ผิวดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย ก็คือผิวโดยรวมดี
อืม
แต่ว่าจะมี drop ที่แบบจาก แปดสิบสี่ เหลือ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คิดว่ามาจากประวัติที่มาเมืองหนาว แล้วก็บำรุงอาจจะไม่ถึงเท่าที่นี่ เพราะทีมมันสำหรับเมืองเมืองร้อนนะครับคุณแม่จุดด่างดำคุณแม่ก็อยู่ในเกณฑ์โอเค
ค่ะ เมืองร้อนค่ะ
ก็คือโดยรวมถือว่าดีขึ้น
เดี๋ยวเราไปเจอกันครั้งหน้านะคะ
อันนี้เป็นผลครั้งแรกสุดที่คุณแม่มาเจอหมอนะครับ ค่าเฉลี่ยก็คือ หกสิบเจ็ด นะครับ จุดจากแสง ยู วี แปดสิบแปด จุดด่างดำ เจ็ดสิบห้า ส่วนโทนสีผิวจะค่อนข้างคล้ำ สี่สิบสอง ครั้งที่สองกับครั้งที่สามจะดูใกล้เคียงกันเต็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า หมอค่อนข้างพอใจแล้ว เอาที่แบบเห็นชัดๆเลยก็คือแก้มสองข้าง มันดู smooth ดูเนียนขึ้นรูขุมขนโดยรวมก็ดูผิวจะละเอียดเรียบเนียนขึ้น
ค่ะ
พวกสิวคุณแม่ไม่มีโทนสีก็มีความสว่าง ส่วนริ้วรอยนี่ดูจากเทียบจากครั้งแรกนี่ต่างกันค่อนข้างเยอะเลยนะ หมอว่าให้ดีขึ้นประมาณสักเจ็ดสิบบวก
ค่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปได้เลยครับคุณแม่
ค่ะการเปลี่ยนแปลงของผิวเนี่ยจากวันแรกเนี่ยเรามีเยอะมากเลย จนถึงวันนี้แทบหายไปหมดแล้ว ตอนนี้เราพอใจละ คือตอนนี้ผิวเนี่ยเรารู้สึกว่าเหมือนเราประมาณ สามสิบอ่ะ มันกลับไปได้อย่างนั้นเลยนะ แล้วไม่ใช่เรารู้สึกอย่างเดียว เพื่อนเราบอกด้วย เหน่งตอนนี้ผิวเธอเด็กไปเลย เราไม่ต้องมานั่งแต่งหน้า แต่ก่อนเนี้ยเวลาที่จะออกจากบ้าน ต้องแต่งรองพื้น ต้องปิดฝ้าว่าเราจะทำยังไงกับกับมัน ตอนนี้เราหน้าสดออกจากบ้านได้ ทุกคนรอบตัวต้องถามว่าใช้อะไร แล้วทุกคนจะไม่เชื่อเลยว่าเราอายุจะหกสิบแล้วอะแม่ไม่เคยเชื่อในในตัวครีมตัวไหนเลยแต่มาเจอตัวนี้มันแก้ทุกอย่าง ทุกอย่างที่เราเคยเป็นได้ทั้งหมด อยากให้ทุกคนลอง เราเป็นคนไม่โกหกอยู่แล้ว ถ้าเราใช้แล้วมันไม่ดีจริง แม่ไม่แนะนำในสามเดือนเป็นอะไรที่ง่ายมากอะตอนแรกคิดว่ายากอะทำไมมันง่ายขนาดนี้ คงจะใช้อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ เพราะมันเป็นชีวิตประจำวันของเรา ไม่ได้เปลี่ยนอะไรแม่เลย แต่แค่เปลี่ยนหน้าแม่ให้ดีขึ้นเท่านั้นเอง